Memory Love วันนี้เราจะพาไปเที่ยว ภูผาม่าน การเดินทางในครั้งนี้เริ่มต้นจากจังหวัดชัยภูมิ ถึงอำเภอภูผาม่าน ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ที่ภูผาม่านมีคาเฟ่เปิดใหม่ที่เพื่อนของพี่แนะนำมาค่ะ ชื่อว่าโฮมสเตย์ตากะยาย เราก็เลยตามมา ถึงแล้วโฮมสเตย์ตากะยาย บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ติดภูเขา ซึ่งมีลักษณะเป็นเทือกเขาหินปูน โฮมสเตย์ตากะยาย มีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆ มุมถ่ายรูปเยอะมาก มาเที่ยวทั้งทีต้องไปต่อค่ะ ผาม่านฝันคาเฟ่ อยู่ไม่ไกลจากโฮมสเตย์ตากะยาย บรรยากาศดี เค้กอร่อย มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ วิวดี มุมถ่ายรูปดี ที่พักดี เต็มสิบค่ะ อีกหนึ่งจุดที่สวยไม่แพ้กัน บลูลากูน สวยมากๆค่ะ ถ่ายรูปแล้วคือดีมาก จากนั้นเราก็แวะไหว้พระขอพรที่วัดเจดีย์ เป็นวัดประจำอำเภอคอนสาร ที่มีพระประธานอายุ เจ็ดร้อย ปี ถือเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆค่ะ